วิธีตรวจสอบระยะฟรีพวงมาลัย รถจะต้องจอดในที่ราบ โดยล้อทั้งหมดจะต้องติดกับพื้นถนน ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้ระบบน้ำมัน power ทำงาน ทำการหมุนพวงมาลัยไปทั้งสองทิศทาง จนกระทั่งยางเริ่มเคลื่อนที่ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ ระยะฟรีพวงมาลัยมาตรฐานจะอยู่ระหว่าง สิบถึงหกสิบ มิลลิเมตร และในกรณีที่ระยะฟรีพวงมาลัยมีระยะห่างมากเกินไปกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนด การปรับตั้งระยะฟรีพวงมาลัย จะทำการปรับตั้งที่กระปุกพวงมาลัย ที่จุดปรับตั้งพวงมาลัยจะประกอบด้วยแกนปรับตั้งพวงมาลัยและน็อตล็อกแกนปรับตั้งพวงมาลัย ทำการคลายน็อตล็อกแกนปรับตั้งพวงมาลัยเพื่อให้แกนปรับตั้งพวงมาลัยเป็นอิสระ จากนั้นทำการปรับตั้งพวงมาลัย โดยขันแกนปรับตั้งพวงมาลัยเข้าไป จะทำให้ระยะฟรีของพวงมาลัยจะแคบลง ทำการตรวจสอบระยะฟรีพวงมาลัยว่าได้ค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้หรือไม่ และเมื่อเราได้ค่ามาตรฐานระยะฟรีพวงมาลัยตามที่กำหนดไว้ จากนั้นทำการขันน็อตล็อกแกนปรับตั้งระยะฟรีพวงมาลัยให้แน่น เพื่อป้องกันแกนปรับตั้งระยะฟรีพวงมาลัยขยับเคลื่อนที่ กระผมขอจบการตรวจเช็คและการปรับตั้งระยะฟรีพวงมาลัยไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ